กล้าเดาน้ำทางที่คนดูนี่
ยักษ์เข้าเขาก็แทงเหล่าเนาะโอ้ยเจ้าไร
โอ้ย
เขาปล่อยนกไปใส่ขึ้น
บอกว่า
ปล่อยนก
งานเขาเหมือน
นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวนี้มึงปาก
ว้าวคักแต่ว่า หลมใส่ใบตองบับบับเลย
โอ้กูบ่ได้เอา
ไงไง
มันมีแนวใส่ต้มไหม
ข่อยว่าถ้วยมันข่อยก็ตาจานมาเนาะ ข่อยเอามาเมื่อวานนี่แหม
เอาเปิดเข้ากินเฮา
เดี๋ยวไปเอาถ้วยเขาเด้อ น่ะเห็นบ่ใส่แตะถ้วยอีดี
แหน่มึงสิได้ผู้ใดหักเพิ่นสั่น
มาแม่ไม่ใช่รถเจ้าแม่
มันมีซ่อนยังมีอยู่พี่
แรกปุ๊บเลยเด้อหีบแรก
ว่าเจ้าคือสลัดใช่ปะ
เก่งเก่งเก่ง
เจ้าผมคนธรรมดาตัวนี้
เจ้าได้ซ่อนมาตอนนี้เลย
อันนี้คือได้เที่ยว
แต่นี้คือมัน จานมาพ่อเดี๋ยวว่า
กล้าเดาน้ำทางที่คนดูนี่
ยักษ์เข้าเขาก็แทงเหล่าเนาะโอ้ยเจ้าไร
โอ้ย
เขาปล่อยนกไปใส่ขึ้น
น้ำหอมน้ำหอม
งานเขาเหมือนหมดเลย
เอามุกกินมัน
เอา
มันในตู้เย็นถึง
ถ้าบ่สาวไปเที่ยวทุกคนทุกคนเลยเนี่ยมึงจักมือเหมือนกัน
เขาเช่าตั้งแต่3 มื้อที่แล้ว
กลางงานเนาะ กลางดังอยู่
เอาเขามากินไทยข่อยยักบาทนะถือไว้
17มันนี่ก็
ปลาผม
แต่มันลูก
กูหรอก
สาม <coughs> หามือพุ่นแล้วจนตำรวจไล่พุ่นแล้ว
น่าถึงกันเลยกิน
งานเปลวขาตั้งกล่องทุกบาท
โอ้ไม่เอา
เลี้ยงไงเลยเรื่องขวบล่ม
น้ำนั่น
เอาลูกแพงเหรอ เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวก่อน ล่างล่างดาบล่าง
เขาเรื่องมันเจ้า
โอ้น้ำต้มนี่สุดถึงเลยเนาะ
ขี่แห้งเลย
เขาก็ทายเจ้าดอกข่อยทายข่อย